ครับสวัสดีครับสอนลุงเจนไม่ต้องคลิปนานนะครับวันนี้ก็จะมาเล่าเรื่องนะครับที่มาอยู่ภาคอีสานเป็นยังไงนะครับภาคอีสานนี่เขาก็จะมีประเพณีอ่าที่เยอะมากนะครับผมเยอะกว่าบ้านเราบ้านเราไม่ค่อยมีผมอยู่สุโขทัยนี่ไม่ค่อยมีครับผมส่วนมากจะอยู่ใครอยู่มันเยอะมากแต่มาที่นี่เขาจะเป็นพรรคพวกเป็นพ้องเป็นหมู่เป็นเพื่อนเขาชอบชอบเต้นชอบร้องฉลำก็มีความสุขไปอีกแบบหนึ่งนะครับแล้วเขาก็จะเรียกกันมาก็เขาเรียกมากินมาสู่มา อะไรกันสนุกสนานนะครับผมนะอันดับหนึ่งคือร้องรำทำเพลงนี่ชอบชอบมากมาที่นี่ก็ทับแคบกับทุกทุกเดือนเลยก็ว่าได้ครับมีการสังสรรค์กันนะบ้านผมก็จะมีงานบุญมาอะไรก็ นานๆจะมีทีแต่ที่นี่มีทุกปีนะครับก็เป็นอะไรที่คึกคืนสนุกสนุกและประชากรเขาเยอะ อันนี้เราจะมาเล่าถึงประสบการณ์ที่ผมมาอยู่เนี่ย ครับผมมาอยู่อีสานเนี่ยมันมีความสนุกความ อะไรแปลกใหม่คือฮานะครับผมนะอย่างแม่ยายผมเนี่ย ให้ผมไปเก็บ ผักกระเฉดอ่ะไอผมก็ไปเก็บผักกระเฉดนะครับผมนะ เราก็ไปมองหาเขาบอกว่าผักกระเฉดมันเยอะมากเลยที่นี่อ่ะไปเอาเลยมากินกับส้มตำ มากินอะไรเงี้ยคราวนี้ผมก็ไป นะครับ ไปเก็บ มันก็ไม่มีเขาบอกเต็มผมก็ไปหาในหนองน้ำในคลองก็ไม่มีนะนาผมมีสระอยู่ก็ไม่เห็นมีผักกระเฉดอะไรสักอย่าง นะครับผมก็ไม่ได้ไม่ได้อะไรมาเลย นะครับผมบอกแม่มันมีแต่กระถินเต็มไปหมดมีแต่ป่ากระถิน นะเขาก็บอกนั่นแหละเขาเรียกผักกระเฉดแล้วทำไมไม่บอกผมว่าเขาเรียกผักกระเฉดผมก็ผมก็บ้านผมภาษาบ้านผมผักกระเฉดก็คือมันจะผักที่มันจะอยู่ในน้ำใช่ไหมมันผักบุ้งอ่ะที่มันจะมีฟองน้ำลอยได้นะยอดมันก็เอาไปไปผัดไปแกงไปทำอะไรได้นะครับนั่นเขาเรียกเรียกผักกระเฉดแต่คนอีสานนี่จะเรียก กระถินเนี่ยเรียกว่าผักกระเฉด ส่วนผักกระเฉดเขาเรียกกระเฉดน้ำนะ มันมันจะมันจะต่างกันไอเราก็เลยงงเลยครับแล้วก็นี้มาอีกไปเก็บผักขาไปเก็บผักขา ผักขา มาหน่อย ผักขาก็บอกว่าไปไปเอาผักขามาหน่อยอ่ะขาขาเขาเรียกว่าผักขาเอาเราก็ผักขาคือเราสงสัยเป็นขาเนี่ยเราก็ไปขุดขามาให้ เออไอเราก็ไปขุดขามาให้ อ้าวไปขุดมาเยอะแยะเลย หาขุดมาหลายหัวเลยแม่ก็บอกว่ามึงเอามาทำไม เอาก็แม่บอกให้ไปเอาผักขามาไม่ใช่นี่เนี่ยขาเนี่ยแม่จะเอาแบบยังไงเอาแก่หรืออ่อนผมก็ขุดมาให้สองอย่าง อ่า ผักขาอีสานเรียกว่าชะอมนั่นเองครับผมโอ้โหไอเราก็นี่ฮะเรียกผักขา ไอเราก็งงมึนตึ๊บเลยนี่โอ้โหไอเราแบบไปอยู่ใหม่ๆเนาะ อ่าแล้วก็ผักขานี่ก็เราก็คิดว่าเขาจะเรียกอาจจะเรียกสั้นๆอ่าบ้านเราเรียกขาเขาอาจจะเรียกผักขาอาจสำเนียงเป็นเพี้ยนเราก็ไปขุดมาเต็มที่เลยนี่คือประสบการณ์จากอยู่อีสานนะเขาจะเรียกกลับกันนะเขาจะเรียกแบบอ่าชะอมกลายเป็นผักขานะครับผมแต่ส่วนขาก็จะเรียกขาอย่างเงี้ย อ่ามันก็เลยทำให้เรา มันตลกอ่ะตลกนะแล้วคำพูดของอ่าอีสานที่เขาด่ากันน่ะ มันเป็นคำตลกของบ้านผมนะครับไม่ว่าของบ้านผมหรือคนไทยเนี่ยอย่างเช่นบักปอบนี่คนคนภาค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 บ้านเราเนี่ย ภาคกลางภาคอะไรเนี่ยเขาเรียกปอบบักปอบอะไรเนี่ยอีสานเรียกบักปอบนี่เขาจะโกรธเคืองกันนะบักปอบบักภาคนี่นะเขาจะโกรธเคืองกันนะแต่ว่ามันเป็นภาษาที่ผมใช้กันตั้งแต่เด็กๆอ่ะแถวบ้านนะเฮ้ยปอบปอบคือล้อเลียนเล่นกันมันเป็นคำภาษาที่มันตลกขบขำใช่ไหมบ้านเรานี่จะด่ากันรุนแรงนะด่ากันรุนแรงไอ้เหี้ยไอ้สัตว์อะไรประมาณเนี้ย ไอ้ถอกดองจังเย็ดอะไรบ้านเรานี่ก็จะจะด่ากันแรงๆอย่างนี้ไหมแต่ว่า คำอีสานเขาจะไม่ด่าเหมือนบ้านเราบักปอบบักภาคมันก็เป็นคำที่แบบด่าผมผมก็ยิ้มอย่างเดียวมันตลกอะเพราะบ้านผมมันคำประเภทนี้เราใช้แบบสำหรับล้อเลียนกันในในหมู่พวกอะเฮ้ยมึงเฮ้ยปอบเอ้ยปอบเอ้ยอะไรเงี้ยคือล้อเลียนกันอย่างนี้คือแบบมันสนุกขบขันไงแต่ว่าแถวแถวนี้เขาว่าเขาว่ามันเป็นคำที่รุนแรงแต่ว่าเราฟังแล้วมันตลกเนี่ยเราก็เลยอยู่ได้แบบด่าด่าด่าไปมันเป็นคำที่ตลกอ่ะบักปอบบักภาคเงี้ยเออภาคบ้านเราก็เป็นภาคคืออะไรภาคเป็นโรคหาโรคอะไรอย่างเงี้ยเออบ้านเราก็ไอไอบางว่าไอหาเอ้ยอะไรประมาณนี้ไงก็คือ ภาษาบ้านเราแต่ของเขามัน มันเขาเรียกว่ามันตลกนะมันตลกก็คือตลกภาษาเราแต่มันอาจจะรุนแรงภาษาบ้านเขาไงเราก็เลยไม่ได้ซีเรียสก็เลยอยู่แบบสนุกสนุกนะครับผมนะบอกว่าอยู่อีสานนี่สนุกนะ ร้องรำทำเพลงคุณชอบร้องชอบรำทำเพลงนี่มีตลอดเลยสนุกแล้วก็จะอยู่เป็นกลุ่มเป็นก้อนนะจะไม่เหมือนกับบ้านเราคนไทยหรือจะอยู่กับภาคอื่นๆนะ ครับบ้านเราจะอยู่โซนใครโซนมันอยู่สวนใครสวนมันก็ไม่ล้ำเส้นกันแต่ที่นี่เขาไปมาหาสู่กันได้หมดเลยนะมันก็จะมีอะไรที่สนุกสนุกมากเลย นะครับมาอยู่เนี่ยก็เรียนรู้ภาษาเขาเรียนรู้อะไรก็นะครับ ก็สนุกอะบอกไงสนุกก็คือเราเป็นคนอีสานเนี่ยอยู่อีสานแล้วไม่อยากกลับบ้านเลยเพราะมันสนุกนะ <laughs> เพราะมันมีอะไรทำสนุกอะนะครับผมนะคลิปนี้ต้อง ฝากไว้นะครับผมว่าว่าอยู่อีสานเป็นอย่างไรอยู่อีสานบอกสนุกสนุกนะครับสนุกนะอยู่หมองสนุกก็สนุกอยู่หมองไม่สนุกมันก็ไม่สนุกอะตอนนี้เราอยู่ที่ อ่าค่อนข้างที่มันจะมีประชากรเยอะนิดหนึ่งสนุกหน่อยนะครับผมคลิปนี้ต้องสวัสดีครับ